สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ มาใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะครับ สำหรับเจ้า FC9J นะครับ 175 แรงนะครับ กระบะ 3 มิตรเป็น 6 ล้อนะครับ เป็น 6 ล้อ 6 ล้อเล็กเนาะ นี่ความสวยครับสุดยอดครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 60 นะครับ กระบะ 3 มิตร 5 คิวนะครับ ยางเต็มทุกเส้นนะฮะนี่ ยางเต็มทุกเส้นน็อตใสๆครับคัสซีสวยๆนะครับนี่ ระบบถังลมนะครับ น็อตสวยนะครับ เงาวิบนะครับ นี่ครับดูระบบช่วงล่างนะฮะ คัสซียังสวยอยู่เลย รถปี 60 นะครับ สวย คันก่อนก็จะเป็นปี 61 นะครับ คันก่อนจะเป็นปี 61รถสภาพสวยครับนี่ยางเต็ม ยางเต็มทุกเส้นนะครับไม่ต้อง ไปภาวะพะวงเรื่องยางแล้วนะครับซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยนะฮะ สวยงามมาก สำหรับเจ้าคันนี้นะครับโอ้รถชุดนี้มันจะมีอยู่มีอยู่5คันนะครับโทษทีมีอยู่5คันนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป นะครับตามปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ นี่ครับ สำหรับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ175แรงนะครับแห้งๆนะครับ รถสวยๆนะครับนี่เครื่องเกียร์ ยังใสวิ้งอยู่เลยสภาพป้ายแดงอะครับ นะ ดูหัวครับ ดูระบบ แผงป้องกันความร้อน ยังไม่ฉีกขาดเลยนะครับ นี่รถสวยมากนะครับคัสซีสวย วิ่งอยู่เลย เป็นรหัสเครื่องนะครับ JO 5EP นะครับ เครื่องเทอร์โบนะครับ175แรงม้านะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะ สำหรับ มือใหม่หัดทำคลิปครับผม เป็นกระบะ3มิตรนะ ต่อมาเรามาดูภายในครับมาดูภายในกันดีกว่าเนาะโอ้โหอากาศข้างนอกร้อนมากนะครับเข้ามาข้างในเย็นๆ โอ้ย นี่ครับ แผงประตูนะครับ เพดานยังใสกิ๊บอยู่เหมือนสภาพป้ายแดงอะฮะนี่ ครับนี่ ยังสวยนะครับ คอนโซลยังสวยมากนะครับนี่ โอ้ยมาดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับนี่ เลขไมล์นะครับ 64,254 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับโอ้ สวยนะครับรถอย่างกับป้ายแดงนะครับน้องป้ายแดงเลยก็ว่าได้ นี่โอ้ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับ ฮีโน่ นะครับ FC 9J คันนี้นะครับ175 แรงดำ5คิวกระบะ3มิตรนะครับ สามารถโทรมาคุยเรื่องราคากันได้โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับสดผ่อนมาคุยกันนะครับมีงบเท่าไหร่นะครับ มาคุยกันได้นะครับรถจะบอกว่ารถชุดนี้มีอยู่ประมาณ5คันนะครับ รถก็จะมีปี 60 กับปี 61 นี่แหละนะครับ นี่ ราคาไม่แพงนะครับ สอบถามได้นะครับที่เบอร์นะครับ จดเบอร์ไว้นะครับ062นะครับ952 1722นะครับอบต.นินะครับยินดีรับสายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอเพียงเท่านี้ก่อนเนาะโอากาศร้อนมากนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ